พี่เขาจะซื้อจากข้างนอกมา สองโหลแล้วมันจะถูกกว่า เขาแช่มาจากตู้เย็นมา
โจมาหัว
ใส่เบอร์อะไร
เดี๋ยวจะมา
มาอะไรมาเดี๋ยว ใส่เบอร์อะไร
อ๋อนี่ใส่ก็ได้คืออยากใส่โจมา
ไปโจมาดีกว่าใส่โจมาดีกว่า
นี่ไงพี่ผมมีถุงเท้าให้ด้วย
เอาโจมานะ
กองหน้ามาขนาดนี้
ไม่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 ไอ้นี่
มันยิงได้ทุกตัวปล่อยไม่ได้เลย น้องมันเล่นไอ้นี่กันดีเลยนะครับทีมเวิร์กมันดี ใช่มันจะฉีกต่อกันนะ นั่นไงที่ว่าได้ซ้ายขวาไอ้ชื่อผูเป็นตัวไอ้นี่เขา control บอลทีมเขา
limited ฉันด้วย
ไม่รู้กูเอาแล้วกูเอาแล้ว
warm อยู่ warm อยู่ กำลังเข้ากันแล้วกำลัง work แล้ว
ไอ้ตีก็เกือบได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้
เปิดหัวมายิงข้ามไปเลยพี่ตี
เกาะเป็นเห็บเลยอ่ะ
ตอนนี้เด็กจิ้มกูกูไม่อยากเลี้ยงนี่
เดี๋ยว บัวเด็กเจ็บเลยใช่ไหม ถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่คนละเรื่อง น้ำเราก็มี
ตอนที่เราเล่นบอลนะโอ้โหไม่ดีเลย สอน
เราเล่นฟุตบอล
ทีนี้เราต้องโยนเหรียญกับเขาใช่ไหม
ถ้าจะขึ้นบอล พิงที่กลางให้กูก็ได้แล้วปีกขึ้นมาเลยเลย นี่พยายามพิงกลางที่กูหน่อยที่
พี่เข้ามาเตรียมเผื่อไว้อยู่แล้ว
ไม่ต้องโยน
อ๋อขาวก่อนเออเออเราเพิ่งออกมาขาวก่อน
ให้แต่บ้านมันจับบอล
งั้นต้องลุ้นให้ไอ้เสมอหรือทีมนี้ยิง เพราะเมื่อกี้น้ำเงินชนะ
กูยืมมาส่งกลับมา
อ๋อต้องน้ำเงินชนะอ่ะใช่ใช่พูดผิดครับแต่คิดว่าได้แหละน้ำเงินมันก็มีทรงดีอยู่ โดนบุกยับเลย นั่นไง
สามสิบกว่านะ สามสิบก็มีสี่สิบด้วย
ผมว่าน่าจะเกินเลย
ก็เกินสาม
ดูจากหัวเข่าที่เขา และอาดิดาสอันปลอม
ไม่หัวเขาเนี่ยเล่นไม่เหมือนเดิม
ด้วย บอกเขาบอกว่า
เราก็สวย
แบบสองไว้ถ่ายดิ
งั้นสองเราตั้งตั้งไว้
ผมว่าตั้งต้องตั้งเราต้องเล่นฝั่งเราตั้งฝั่งนี้ตอนตอนบุกมันจะได้เห็น เพราะถ้าเล่นฝั่งเกมรับว่าเกมบุกมันดูยากเวลายิงประตูเห็นปะล่ะ
ไม่ได้คนเราลงครบแล้ว
ไม่เราก็ตั้งไว้ครบหมด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปทางขวา ไอ้ไปทางซ้ายเล่นตามบิ๊กเต่าเราจะเอ็มคนเดียวฮะ ไม่งั้นก็เป็นเป็นบิ๊กบิ๊กกับเอ็มมาช่วยกันเล่นกู
เรียบร้อย โดนป่าทำพิษแล้ว พี่ตีไหนอะดูเขาไว้หน่อย
เอาเมื่อกี้ทำไมออกคู่อะพี่
แล้วลูกเอ้นั่นไม่ดีเหรอที่เขาเหยียบบอลอยู่ไม่ไม่อะ
เหมือนชิงเหรอพี่
เออประมาณนั้นไม่ไม่หลังจากนั้นก็จะเป็นแค่ว่าคู่แรกออกคู่ครับใครชนะก็ลงต่อ ไม่ใช่นะต้องดูบท
เขาใส่เสื้อดำเลยเกม
กูล็อก
จังหวะเอ็มเอ็มนี่คนเดียวมีตะกี้
เอออิซากิมาอิซากิเอ๊ะมันแต่เบอร์สิบเอ็ดพอดี
ไม่เดียว
แต่ว่าแต่ว่าอิซากิเบอร์เจ็ด
เรียบร้อย มาแล้วออกคู่ อัดฉีดแล้วอัดฉีด พี่ตี คอลเซ็นเตอร์โทรมา เอาก็บอกคอลเซ็นเตอร์ไม่รู้ไหมเนี่ย